ให้ดูกันไปเลยว่าใช้จริงใช้ดีแล้วอยากบอกต่อสาวๆท่านใดนะคะ ที่มีลิปนะคะ แล้วมันติดแก้วติดแมสติดหลอดทาไปแล้วแล้วมันติดไม่ทนดูคลิปนี้ค่ะ เราจะบอกว่านะคะ สมมติเนาะสมมติว่าลิปแท่งนี้นะคะ เป็นสีที่เราชอบสีที่เราโปรดปรานนะคะ ให้มันเป็นแบบว่าเนื้อครีมนะคะเนื้อกำมะหยี่เนยเรืออะไรก็ได้นะคะ สีที่เราชอบนั่นแหละทุกคนปัญหามันเดียวกันเลยนะคะ ที่แบบผู้หญิงทุกคนเจอคือ มันติดแก้วติดแมสติดหลอดติดทิชชู่แบบนี้ เราจะทำให้มันไม่ติดทำได้ด้วยเหรอทำได้ไงอะทำได้ วิธีนี้นะคะ เป็นวิธีที่เราใช้มาตลอดทุกคนก็เห็นนะคะว่า คือใช้หมดไปแล้วหลายแท่งอะดูนี่นะคะ มันจะเป็นลิปเนื้อเจลใสๆอะทุกคนมันเป็นลิปบำรุงริมฝีปากนะคะ แต่ทีนี้อะข้อดีของเขาคือมันช่วยล็อกสีลิป fix สีลิปนะคะ ให้ลิปของเรามันติดทนๆให้ไม่ติดแก้วไม่ติดแมสไม่ติดหลอดนะคะอะเรา fix ลงไปล็อกลงไปแบบนี้อะกดลงไปได้เลย รอแห้งนิดนึง สมมติว่ามันแห้งแล้วอะไม่ใช่สมมติละอะคือมันแห้งแล้ว ดูนี่นะคะ เป็นไง อ่ะดูกันอีกที ไม่ติดแก้วแล้วอ่ะทีนี้นะคะ เรามาดูกันจากที่ติดทิชชู่แบบนี้ เริ่มเลย เป็นไง ไม่ติดทิชชู่แล้ว มันทำได้ ใครอยากใช้ตามกดเลยค่ะ วันนี้มีโปร 5.5 นะ